ดูหน้าคนถ่ายเลยสวัสดีครับเพื่อนๆพามาดู
โอ้สละที่นาเลยตัวนี้
สวนแม่ทองใบครับ
วางแผนการปลูกกล้วยปลูกเลี้ยงปลา
บ้าน หินแห่นะครับ แกมี
โอ้
ความรู้ความสามารถถึงขั้นออกทีวีนะครับช่อง5ช่อง7มาถ่ายหมดแล้วนะ ดำเนินรายการเป็นวิทยากรใหญ่นะครับ
สละ เนี่ยที่นาเลย กว้างขวางอีกก็ดีแล้ว
เราก็มาดู2 ครั้งแล้ว
เขาวางหมากพอเพียงแล้ว
เอาอย่างแกนะครับ ขุดเป็นบ่อเล็กๆครับ
ทำอะไรก็ทำได้
ขนาด ครึ่งงานครับครึ่งงาน มีคนช่วยคือสามีแกนะครับ ดูแลแกก็วันนี้ ไปเปลี่ยนวิทยากร
ปลาหมอได้เนาะ
ที่บัวใหญ่ ให้เพื่อนๆดูมะละกอต้นเตี้ยครับ
นู่นต้นท้ายสุดเนี่ยดูดิแล้วก็ฝรั่งด่างก็ถ่ายไปเขาดูด้วยเผื่อเขาอยากได้
อ๋อเหรอครับ
นั่นน่ะฝรั่งด่างอ่ะ
ก็มีมะละกอต้นเตี้ยบ้านเราหายากครับ โอ้ แกทำได้แม่ทองใบครับ แม่ทองใบทำไว้เป็นตัวอย่างครับ
เผื่อคนอยากได้แต่ฝรั่งด่างถ่ายไปเขาดู
ข้างหน้านู่นเหรอครับ
นั่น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 เห็นไหมน่ะ
อ๋อนี่เหรอ
ใช่
ลูกมันด่างไหม
ด่างครับ
หวานอร่อยนะ
ไม่อะ มันเป็นหอมแต่มันหอม
อ๋อหอมเนาะ
ครับ
อ๋อฝรั่งด่างก็มีครับกำลังดังครับ
ไม่มีนะแถวเนี้ย
เนาะ วันนี้พาตามาชมสวนเกษตร เจ้าไหมเจ้าไหม้
โอ ต้องตัดกิ่งตอนกิ่งของเขาเนี่ยแน่นอน
เจ้าไหม ตายกโป้เลยเห็นไหม
ให้คนกล้วยแม่
ไปดูพาตาไปดู
จัดการเลย
แกมีสวนแกปลูกยังไม่เป็นก็พามาดูครับ เนี่ยดูที่หลุมกล้วยเขานะ
กล้วยพันธุ์ไหนเนาะ
พูนดินมีน้ำ
พันธุ์เขียวตัวนี้กล้วย
พันอะไรไปดูดิ
คนละพันธุ์โอ้ยลื่น เออ โอ้
ยกโป้ดิยกโป้ดิ
มันจะโตไหมเนี่ยนะโอ้ยมันมากเกินไปแล้วนี่
มากเกินใช่ไหม
<laughs> โอเค
เอาเฉพาะกล้วยก็อิ่มแล้วครับเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดับปะละ
เห็นไหม
หัวปีดู
นี่ พันปากช่องนั่นเนี่ย พันเตี้ยปากช่อง
แต่ว่าลูกไม่ค่อยใหญ่เนาะ ลูกไม่ค่อยใหญ่ปะ
พันเตี้ย เขาเอาดินมาพอกนะพอกเง่ามันนะ
กล้วย
แกดินมาพอกนะ
หัวปี
กล้วยพันปี
ดินถมรดน้ำ เอา
ดินถมเห็นไหมรดน้ำ โอ้
เศรษฐกิจพอเพียงแล้วนี่
มีแต่ดีๆยกโป้ดิยกโป้ตั้งว่ายกโป้3
<laughs>
ครั้งแล้ว
เศรษฐกิจพอเพียงแล้วเนี่ยแน่นอนแน่นอน
ไม่ใช่หัวปีก็เรียกปีกล้วย
โอ้ย ตรงไหนมีแต่เงิน
มันจะน้ำมีแต่เงินนะครับมัน
ไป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 
ดูฝรั่งครับ
ถ้ารดน้ำมันแฉะมันติด
โอ้จับปลาเมื่อวานนะครับ
โอ้
แต่ไม่ให้ที่ว่างเลยนะ คะน้า ไม่ให้ที่ว่างเลยครับ
นาดอกต้น
ใต้
นา
จะให้น้ำเนี่ย
ใส่ปุ๋ยรดน้ำเขานั่นแล้วเนี่ย
ใต้ฝรั่งก็จะมี คะน้าครับแล้วก็
ห้ามเคี่ยวปุ๋ย
พริก
ลบใส่
คูดินก็จะมีพริกดูเสียงปลาครับนะ
เลย
เสียงปลาครับปลาหมอ กินเหยื่อครับกินอาหารนะครับ
ปลาตาย เขาวางหมากพอเพียงแล้ว ครับ
กินเหยื่อ
เงินเป็นล้านเนาะ
หัวอาหารก็หวานนะ
จบแล้ว
มะละกอครับ
เขาวางพื้นที่ได้ศูนย์แล้ว
ขุดสระขึ้นมาครับ
พื้นที่เขาก็พอเพียงอีก
แกห่อฝรั่งทุกลูกเลยนะ
กิจพอเพียง
สีสวยห่อแล้วสีขาวดิฝรั่ง ถุงมาห่อครับ
อันเอาไปขายแล้วก็มี รุ่นใหญ่รุ่นพี่
ห่อฝรั่งต้องห่อครับนะ
ผลไม้รากไม้ เป็นฝรั่ง
โซลาร์เซลล์ครับนะ
กล้วย
โอ้ดูน้ำมันไหลนะ ทำ
สูบน้ำ
ครบวงจรนะครับ
ใส่โวออกมาใส่ สระน้ำ
บ่อเล็กบ่อทำเล็กๆเป็นบ่อเป็นบ่อไปนะครับ
กล้วยนับเชี่ยขายเลย กล้วยนับหวีขายหรอกนับเชี่ยขาย
หรือน้ำว้าครับอิ่ม ลูกอิ่มนะครับนะ ขายไม่ทันนะ ขายไม่ไหวเลยเนี่ย
โตไวอยู่
แกทำขอบบ่อจะมีกล้วยนะครับ
มีมากไรก็ยากใจเนาะนี่ก็คือคนนี่แหละ
ก็จะมีคอกหมูป่าของแก
มีลูกเล็กลูกใหญ่เหมือนกัน มีแต่กล้วยตกเคียเลย ตกเคีย สุดแล้วสุดแล้วอย่าไปเด้อ
ดูคนถ่าย